ตอนนี้มาถึงถ้ำผาจันทร์
ถ่ายก่อนเลย
แล้วมาถึงที่พระนอนใหญ่ เป็นถ้ำผาจันทร์ที่ เป็นชื่อวัดและก็มีพระพุทธรูปใหญ่นอนอยู่ นี่นี้คือพระพุทธรูปใหญ่สวยมาก พระนอนใหญ่ นี่แหละคือ ผาจันทร์ที่ ครูบาอาจารย์ตั้งชื่อวัด วัดถ้ำผาจันทร์ เป็นวิว สูง นี่ก็อีกมุมหนึ่งที่เป็นถ้ำ มันจะเป็นที่ครูบาอาจารย์มาพักนอนที่นี่ เป็นถ้ำเย็น ข้างบนมีต้นจันผาใหญ่ มันเกิดที่ก้อนหินต้นจันผา ไม่น่าเชื่อว่ามันจะอยู่ได้ที่ก้อนหิน มะม่วง ไม่รู้ว่า กี่ปีแล้วมะม่วงต้นนี้ เป็นผลดกมาก สุดท้ายนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้สาธุเจริญพร